ตอนนี้เราจะเข้าเที่ยงคืนครึ่ง เนื่องจากร้านนี้หนึ่งไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการนะครับ
ใหญ่แต่ข้างในเนี่ยเบียดเสียดกันแล้วครับจำนวนคนเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยเลย
ไปไป ลบลบลบ เข้าไปเข้าไป หยุดหยุดหยุด เบียดเบียดเบียด ไปเข้าไปเข้าไป
ขออนุญาตแล้วกันนะครับ สงบครับคุณครับกรมการปกครองครับ นะครับ เป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ จากชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองส่วนกลางจากกรุงเทพมหานครนะครับ นะ
สืบเนื่องจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านมีนโยบายในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะฮะก็ท่านก็สั่งการให้ฝ่ายปกครอง Kick Off พร้อมกันทั่วประเทศวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกจังหวัดก็จะเตรียมพร้อมที่จะออก ตรวจบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่เนี่ยนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับถึงร้านที่กระทำผิดในพื้นที่นะครับก็เลยบูรณาการขอความร่วมมือมา
ผู้ใช้บริการที่เข้ามาเนี่ยวันนี้เราตรวจที่ที่ร้านเนี่ย สามร้อยกว่าคน มีผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีถึง สองร้อยสี่สิบสอง คน ซึ่งอันนี้ฝ่าฝืนกฎหมายและก็ไม่เป็นผลดีต่อเด็กและเยาวชน ครับในจำนวนนี้มีหนึ่งคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ไปตามกฎหมายเด็กก็ให้ทางพม.เขารับไปดำเนินการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองแล้วครับ